ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับ ทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมตัวของถังซานนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ตัวของเซิร์ฟเวอร์จีนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาไกด์สายฟรีกันนะครับในวันที่ สามสิบ นะอ่ะเราเล่นมาครบประมาณ หนึ่ง เดือนเนี่ยนะครับอ่ะสายฟรีเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยนะครับอ่ะในหน้าตอนนี้เนี่ยตัวของพลังลบของผมเนี่ยผมก็ได้ทำการดันขึ้นมาเพิ่มนะอ่ะซึ่งผมเนี่ยก็อยู่อันดับ สิบห้า แล้วนะครับในหน้าตอนนี้นะแล้วก็ตัวของพลังลบที่ผมดันขึ้นมาเนี่ยประมาณแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นนั่นเองนะครับอ่ะอยู่อันดับ สิบห้า นะครับแล้วก็ตัวของพลังลบข้ามเซิร์ฟนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับพลังลบข้ามเซิร์ฟของผมเนี่ยนะตอนนี้ก็ยังไม่ติดเหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราอ่าลองมาดูตัวของพลังขั้นต่ำสักหน่อยนะครับต้องเท่าไหร่นะครับอ่ะต้องประมาณโอ้มันขาดนิดเดียวเลยนะครับขาดประมาณ ห้าหมื่น นะครับเกือบติด top ร้อยละนะอ่ะประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็ทำเต็มที่แหละนะครับอันนี้คือ หนึ่ง เดือนนะครับที่เล่นมาทั้งหมดนะครับก็ไม่ติด top ร้อยนะครับแล้วก็ตัวของอันดับภายในเซิร์ฟเนี่ยก็อยู่อันดับ สิบห้า นะครับผมทำได้ประมาณเท่านี้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของเลเวลเนี่ยนะครับอ่ะก็เลเวลอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับแล้วก็อีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะอ่ะทำได้ประมาณเท่านี้ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ Arena นะครับซึ่งตัวของ Arena เนี่ยก็ยังไม่ได้ไต่ต่อนะครับอ่ะเป็น Arena ที่อยู่ภายในเซิร์ฟนะครับเพราะว่า rank เนี่ยยังไม่อัพนั่นเองนะครับก็เลยอยู่อันดับอ่ะยี่สิบเจ็ดนะครับเท่าเดิมนะยังไม่ได้ไต่ขึ้นเลยนะครับรอ rank up อย่างเดียวนะครับอ่ะประมาณนี้นะแล้วก็ตัวของอ่า Arena ข้ามเซิร์ฟนะครับซึ่งก็ผ่านมาทั้งหมดประมาณสี่ซีซั่นนะครับอยู่ top หกสิบ กว่านะครับในหน้าตอนนี้นะผ่านมาแล้วทั้งหมดเนี่ยคือสี่ซีซั่นแต่ละซีซั่นเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยก็อยู่ประมาณ top นี้แหละนะครับประมาณ top ห้าสิบ อะไรเงี้ยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้หนีกันไปไกลมากสักเท่าไหร่นะอ่ะก็มีแค่นี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ Arena นะครับอาวุธลับนะครับซึ่งตัวของ Arena อาวุธลับเนี่ยก็ผ่านมาประมาณสองซีซั่นได้มั้งหรือว่าประมาณสามซีซั่นนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจนะนะครับอ่ะแต่ว่าในณตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่อันดับ สามสิบแปด นะครับในณตอนนี้นะครับยังไม่ได้ล่วง top ห้าสิบ นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของอ่าการเล่นแบบทั่วไปกันบ้างนะครับซึ่งตัวของการเล่นแบบทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มมาจากตัวของหอคอยทาสก่อนนะครับหอคอยทาสนะครับก็ หอคอยธาตุทั้งหมดเนี่ยนะครับเอาวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เล่นผ่านตัวของชั้นสี่ร้อยไปแล้วนะครับอ่าแล้วก็ตัวของธาตุแสงนะครับอ่าอยู่ประมาณสามร้อยแปดสิบนะครับธาตุลมเนี่ยสามร้อยสี่สิบนะครับธาตุไฟเนี่ยสองร้อยห้าสิบสี่ชั้นนะครับแล้วก็ตัวของธาตุน้ำเนี่ยสามร้อยสามสิบชั้นนะครับอันนี้ก็เล่นมาประมาณหนึ่งเดือนนะครับสามสิบวันนะครับอ่าทำได้ประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ตัวของธาตุมืดนะครับซึ่งผมก็อยู่อันดับสิบนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้นะแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของด่านยากนะครับซึ่งตัวของด่านยากเนี่ยมาประมาณช่วงกลางๆได้มั้งนะครับอ่าซึ่งอ่าเพิ่งอัปเดตมาได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับก็อ่าผมอยู่ประมาณบทที่สี่นะครับด่านหกนะครับอ่าตอนนี้ก็เล่นด่านอ่าขึ้นมาเพิ่มนะครับก็มาติดอยู่ที่ประมาณด่านหกนั่นเองนะครับไปต่อไม่ได้นะอ่าทำได้ประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของการไต่ด่านกันบ้างนะครับซึ่งตัวของการไต่ด่านเนี่ยนะครับผมก็ไต่ขึ้นมาแล้วนะครับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ชั้นนะครับเมื่อวานนี้ผมลืมไต่นะครับวันนี้ผมก็เลยไต่ขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับอยู่อันดับสิบสี่นะอ่ะก็จริงๆเนี่ยคือเราสามารถไปต่อได้นะครับแต่ว่าผมหยุดอยู่ที่ประมาณสองอ่ะไม่ใช่ สองพัน อ่ะ หนึ่งพันสองร้อย นะครับเพราะว่าเลขมันสวยดีนะอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็เลยยังไม่ได้เล่นต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเล่นทีหลังแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของการล่ากระดูกวิญญาณกันบ้างนะครับซึ่งตัวของการล่ากระดูกวิญญาณเนี่ยผมก็ได้ทำการล่ากระดูกสีส้มมาเพิ่มอีกแล้วนะครับในนะตอนนี้เนี่ยนะครับกระดูกวิญญาณของผมเนี่ยก็เรียกได้ว่าอ่าสีทองเนี่ยเกือบจะครบละขาดอยู่แค่ไม่กี่ชิ้นนะครับก็จะขาดเป็นตัวของเซตฮิลกับเซตป้องกันนะครับมือขวากับเท้าขวานะครับแล้วก็เซตฮิลเนี่ยจะขาดมือขวานะครับที่เหลือเนี่ยเป็นสีทองหมดแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเริ่มทำออฟนะครับอ่ะให้มันติดตัวของออฟแดงนะครับแบบนี้นะเพื่อเอา stack นะครับให้มันเยอะมากกว่านี้นะครับแล้วก็ลุ้นออฟที่มันตรงสายสักหน่อยนะครับอ่ะซึ่งมันก็ใช้ทรัพยากรที่ค่อนข้างเยอะมากเนาะนะครับนี่นะตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับเล่นมาประมาณสามสิบวันนะครับได้ประมาณอ่ะเท่านี้นะครับครบเซตเนี่ยประมาณสี่เซตนะครับที่เหลือเนี่ยก็ยังขาดอยู่นะครับเล็กน้อยนะก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับอ่าประมาณนี้นะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของวงแหวนนะครับซึ่งตัวของวงแหวนเนี่ยผมก็อ่ายังไม่ได้ลงตัวของ stamina เยอะสักเท่าไหร่นะครับอ่ะส่วนใหญ่ผมจะใช้ตัวของ stamina เนี่ยลงกับระบบนี้ซะมากกว่านะครับอ่ะเป็นระบบอัปเกรดตัวละครนะอ่ะนี่เลยนะครับอ่ะซึ่งตัวของวงแหวนเนี่ยนะครับผมก็หาจากตัวของอ่ะอีเวนต์ต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวของการกวาดล้างนะครับเล็กน้อยนะวันละสามครั้งนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของการเล่นผ่านครั้งแรกนะครับเราก็จะการันตีนะครับว่าเราจะได้วงแหวน สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน ปีอะไรเงี้ยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับถ้าเราผ่านครั้งแรกนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับซึ่งเราก็จะมีวงแหวนใช้ประมาณ สองหมื่น นะครับอ่ะถึง สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับอ่าตามนี้เลยนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับส่วน สามหมื่น ปีเนี่ยนะครับก็จะได้จากพวกกิจกรรมต่างๆนะครับที่เราได้ของอัพมา นะครับอ่ะอัพเป็นตัวของวงแหวน สามหมื่น ปีนะครับอ่าหรือว่า สามหมื่นห้าพัน ปีอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยจะเป็นไอเทมตัวนี้นะครับหรือว่าเป็นวงแหวนที่เราไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยนะครับเราก็สามารถเอามาอัปเกรดได้นะครับซึ่งอ่าผมใช้ทั้งหมดเลยนะครับก็เลยยังไม่สามารถที่จะเอามาอัปเกรดได้นะนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะที่เหลือก็ประมาณ สองหมื่น ปีนะครับนี่อ่ะ สองหมื่น ปีนะครับเนี่ยเห็นปะ สองหมื่นห้าพัน ปีอะไรเงี้ยนะครับอ่ะเป็นต้นแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของอีเวนต์ประจำวันนะครับหรือว่าเป็นอีเวนต์ตามเวลานะครับซึ่งผมก็จะพูดถึงแค่ตัวของอีเวนต์นี้อีเวนต์เดียวนะครับจะเป็นตัวของอีเวนต์เก็บดาวซึ่งถ้าหลายๆคนเนี่ยเล่นไม่ผ่านเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะไปชั้นต่อไปได้ไหมนะครับหรือว่าอยู่ชั้นเดิมนะครับผมยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมเล่นมาประมาณ สามสิบ วันเนี่ยผมก็อยู่ชั้นสี่นะครับอ่ะแต่ว่าเล่นครบแล้วนะที่เหลือเนี่ยผมก็แค่รอเวลานะครับในการขึ้นชั้นห้านะครับอ่ะเพื่อไปเก็บดาวต่ออะไรเงี้ยเท่ากับว่าผมก็ได้ทำการไต่ขึ้นมาไปถึงชั้นห้าแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้นะแล้วก็ตัวของเนื้อเรื่องนะครับเราก็จะมาตันอยู่ที่ประมาณบทห้าสิบสี่นะครับซึ่งเราจะไม่สามารถไปต่อได้นะครับเพราะว่าเราจะต้องรอเลเวลแปดสิบนะครับก็ภายในสามสิบวันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาตันกันอยู่ที่ประมาณบทห้าสิบสี่นี่แหละนะครับประมาณนี้แล้วก็ต่อมานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัวของกิจกรรมตีบอสอ่าของตู้โพซิซีสักหน่อยนะครับก็ในนะตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่อันดับสิบแล้วนะครับอ่าอันดับโดยรวมนะนะครับซึ่งผมก็ทำ damage ตัวของอ่าบอสเงือกไปเนี่ยประมาณสี่ล้านเก้านะครับแล้วก็บอสของโพซิซีเนี่ยประมาณห้าล้านเก้านะครับอ่า damage โดยรวมเนี่ยอยู่อันดับสิบนะครับก็ห่างจากอันดับยี่สิบเนี่ยค่อนข้างไกลอยู่นะครับประมาณสามล้านได้นะครับแต่ว่าผมก็จะพยายามทำหนีขึ้นไปเรื่อยๆนะเออจะไม่อยู่ที่เดิมนะครับเพราะว่าเวลาเนี่ยมันยังไม่จบนะครับเหลืออีกประมาณหนึ่งวันนะครับอีกสี่ชั่วโมงนะครับก็อาจจะพยายามทำหนีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่าประมาณนี้แล้วก็ตัวของอารีนาเท่าเทียมเนี่ยผมก็อยู่อ่าอันดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับอ่าแต้มที่ผมทำได้เนี่ยประมาณ สองพันห้าสิบสอง นะครับก็อันดับอ่าในณตอนนี้คือหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็อันดับภายในเซิร์ฟเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งนะครับอ่าประมาณนี้แล้วก็วันนี้นะครับก็ไม่ได้มีกิจอะไรเพิ่มเข้ามามากนะครับอ่าเป็นกิจเดิมนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นกิจบิงโกนะครับอ่าตรงนี้นะก็เหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับอ่ามีอ่าตัวของแต้มเอาไว้แลกของอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะส่วนที่เหลือนะครับก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นคืนนี้นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีอัปเดตที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับอ่าเป็นร้อยล้านเลยมั้งนะครับอ่าอัปเดตเนี่ยคือเยอะมากนะครับก็เลยไม่แน่ใจนะครับว่าคืนนี้จะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับน่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับไกด์สายฟรีนะครับในวันที่สามสิบนะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนสวัสดีครับ